สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะพามาชมโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งกันนะคะ มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลย
โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งห้าห้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลท่าปลา อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต สอง บริหารงานโดย นายนิรุต นาสม ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายอัษฎางค์ หาญสวทา รองผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรียนดี มีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของโรงเรียน หนึ่ง มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รู้รักสิ่งแวดล้อม สอง ส่งเสริมผู้เรียนให้มีความสามารถในการแข่งขัน มีทักษะด้านอาชีพ และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม เพิ่มโอกาสความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการจัดการศึกษาอย่างทั่วถึง สี่ เสริมสร้างความปลอดภัยทุกรูปแบบให้กับผู้เรียน เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น ห้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญในมาตรฐานวิชาชีพ โดยใช้วิจัยและนวัตกรรม ตอบสนองนโยบายการจัดการศึกษา และมีความสามารถในการแนะแนวให้กับผู้เรียน หก พัฒนาและวางระบบการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ทันสมัย โดยใช้หลักการที่มีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดความยั่งยืน ตามหลักแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ
โรงเรียนของเรามีห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่จะให้นักเรียนมาสืบค้นข้อมูลที่ตัวเองสนใจได้ครับ นี่คือศูนย์สื่อ ไอ ซี ที ค่ะ เรามาดูกันว่าข้างในเขาทำอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
ห้องเรียนสีเขียวของโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่ง เป็นโครงการที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.ได้ดำเนินการให้กับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ ปลูกฝังทัศนคติการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ รู้คุณค่าและรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชน ผ่านกระบวนการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียนสีเขียว โดยมีฐานการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ชุดสาธิตการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำ ชุดสาธิตการผลิตกระแสไฟฟ้าแบบมือหมุน ชุดสาธิตการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ พลังงานจากถ่านหิน ชุดสาธิตการเปรียบเทียบหลอดไฟฟ้า แผงสาธิตอุปกรณ์ไฟฟ้าและวงจรไฟฟ้าภายในบ้านเป็นต้น
ที่ศูนย์การเรียนรู้ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเราเนี่ยก็จะมีการจัดนะครับในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการประกอบอาชีพ เช่น การเลี้ยงสัตว์ การเพาะเห็ดการเลี้ยงปลานะครับทีนี้เข้ามาดูเลยว่าของเรามีอะไรบ้าง คือ เอาซุ้มสำหรับการเลี้ยงไก่ไข่แต่ตอนนี้นะครับ เรากำลังรอไก่ไข่อยู่ เนื่องจากไก่ไข่นั้นได้ปลดระวางไปแล้ว ก็รอไก่ชุดใหม่มานะ
จะเดินดีๆนะ
อ้าวอันที่สองการเลี้ยงไก่พื้นบ้าน อ่านะครับเราตรงนี้นะครับ เราเห็นไก่พื้นบ้านอยู่ กรงนี้ก็คือจะเป็นกรงพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ไก่นะ ที่เราจะนะครับใช้สำหรับการเป็นพ่อพันธุ์และเพาะนะครับอ่ากรงนี้ก็เป็นกรงเลี้ยงห่านนะ อ่านะครับ ห่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกรงของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซึ่งส่วนใหญ่แล้วลูกมันก็จำหน่ายหมดละ ตอนนี้ก็จะเป็น อ่าการเลี้ยงสุกรเลี้ยงหมู สี่ตัว ซึ่งก็จะจำหน่ายให้พวกเรานะครับเป็น อาหารกลางวันอีกไม่นานแล้ว และ อีกจุดหนึ่งก็คือ การเพาะเห็ดนางฟ้านะครับการเพาะเห็ดนะครับ